มันคือยุคไหน ทุกครั้งที่ฉันกินกุ้งฉันจะใช้ไม้จิ้มฟันหยิบเส้นกุ้งออก ไม่กลัวเสียเวลาเหรอ ไม่คิดว่าได้กุ้งจะยังอยู่ในเนื้อกุ้งเหรอ มันน่าขยะแขยงเป็นพิเศษเหรอ นี่คือราคากล่องไม้จิ้มฟัน คุณสามารถรับสิ่งประดิษฐ์ฆ่ากุ้งได้
อย่าคิดว่ามันราคาถูก จริงๆ แล้วมันมีฟังก์ชันค่อนข้างน้อย แค่สอดมันผ่านหัวกุ้ง ขุดสมองและหางกุ้งได้อย่างง่ายดาย ร่วมกับได้กุ้ง จัดการได้อย่างสะอาด แล้วร้อยผ่านด้านหลังของกุ้ง กล่าวถึงมันเบา ฮ่าฮ่าถอดเปลือกออกอย่างสมบูรณ์ ไม่ทำร้ายเนื้อกุ้งหรือมือ แกะเปลือกกุ้งง่ายดาย ฉันเตรียมอีกสองอย่าง หนึ่งกำมือสำหรับจับกุ้ง หนึ่งกำมือเพื่อเอาแกนออก ถูกต้องเลย มันเป็นเรื่องอเนกประสงค์จริงๆ ต้องมีสำหรับทุกบ้าน ยังมีอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่กินกุ้งโดยไม่ดึงเส้นหลัง หรือคุณชอบหยิบด้วยไม้จิ้มฟัน ได้กุ้งเต็มไปด้วยสิ่งสกปรก ทำให้ปวดท้องและคลื่นไส้ แต่ใช้สิ่งเล็กน้อยนี้ เพียงปัดแล้วเลือกเพื่อกำจัดเส้น ขอบคม ง่ายต่อการเปิดกลับ ให้คุณกินกุ้งได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้น หากต้องการให้คลิกลิงก์ด้านซ้ายล่าง
ตั้งแต่ฉันซื้อสิ่งนี้ให้แม่ เธอยังแนะนำสิ่งนี้ให้กับเพื่อนบ้าน เมื่อเพื่อนบ้านเห็นก็บอกว่าสะดวกเกินไป พวกเขายังต้องการซื้ออีกด้วย คนที่เคยใช้จะซื้อคืนแน่นอน ทำไมต้องเอากระเพาะออกเวลากินกุ้ง เพราะมันเต็มไปด้วยอุจจาระและสารตกค้าง จึงต้องกำจัดออกไป แต่ใช้สิ่งเล็กน้อยนี้ ทะลุผ่านหัวกุ้ง เลือกมันเบา ฮ่าฮ่าสามารถลบออกได้อย่างสมบูรณ์ คุณยังสามารถขุดลำไยได้ ขุดแกนกลาง ไม่ทำลายเยื่อกระดาษ ไม่เจ็บมือ หลายวัตถุประสงค์สะดวกมาก เป็นสิ่งที่ต้องมีสำหรับทุกครัวเรือน วัสดุสแตนเลส แข็งแรงทนทานและทำความสะอาดง่าย เพียงล้างหลังใช้งานแล้ววางสาย ซื้อครั้งเดียวใช้ได้นานหลายปี โรงงานขายตรงวันนี้ กิจกรรมไม่ได้จัดขึ้นทุกวัน อย่าพลาดเมื่อคุณได้รับมัน เพราะราคาถูกขนาดนี้ คุณไม่สามารถหาได้จากที่อื่น คลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอเพื่อซื้อตอนนี้ ให้ฉันได้สัญญากับคุณ ซื้อแล้วรู้สึกว่าผลไม่ดีหรือไม่พอใจ ไม่ว่าคุณจะใช้มันหรือไม่ก็ตาม กรุณาส่งคืนให้ฉันด้วย ฉันจะคืนเงินให้คุณเต็มจำนวน ดีไม่ดีต้องซื้อมันและลองใช้ คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อมัน